ขายได้ไม่มี
คลิปนี้เบิ่งท่านผู้ชมนี่นกกระยาง นกกระยางท่านผู้ชมเพิ่น
แต่มันหนีมันห่วยก็กิน กินห่วยอยู่
ส่องนก นกกระยางขาวนก มีนกหนีหนาวมาจากต่างประเทศบ่ ว่ามีนก นั่น บ่ต่อกันแล้วคนไทยให้เราเบิ่งสามตัวเลย ตัวสีขาวคือกัน หนีหนาวมา ท่านผู้ชมหนีหนาวมาจากประเทศเกาหลี อยู่สามตัว มีอยู่สามตัวท่านผู้ชม หากินปลาเด้อเนี่ยเพิ่นเพิ่น เพิ่นสูบปลามาหากินปลาปลาน้อย นกกระยางขาวนกเจ้าท่านผู้ชมเนี่ย นกเจ้า เบิ่งที่มีนก แบบ นกมาจากต่างประเทศบ่ ปากสั้นๆดอก มีอยู่สามตัวเพิ่นว่าเพิ่นนักส่องกล้องมา พวกนักส่องนกมาจาก มาจากกรุงเทพมาส่องเบิ่ง แล้วเพิ่นนำมาเบิ่งมีอยู่สามตัว ว่ามาจาก มันบินมาจากกันประเทศเกาหลีหนีหนาวว่าซั่นว่า นี่ท่านผู้ชมนี่ วิวสวยๆนก